จากสถานการณ์น้ำท่วมเมื่อสักครู่นะครับเราได้มีการอัปเดตของแต่ละพื้นที่กันแล้วอีกหนึ่งเรื่องที่ควรให้ความสำคัญบ่แพ้กันนั่นคือในเรื่องของสุขภาพครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ซึ่งทางเขตสุขภาพที่ 10 ได้มีการดำเนินนโยบายมะเร็งรักษาที่ไหนก็ได้นะครับ ที่มีความพร้อมพัฒนาระบบบริการสุขภาพด้านการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็ง สร้างทักษะนะครับบุคลากรทางการแพทย์ ดูแลผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัดครับ ที่ห้องประชุมราชธานีชั้น 8 อาคารอำนวยการผู้ป่วยนอกและรังสีวินิจฉัยโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เขตสุขภาพที่ 10 โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานีครับได้ร่วมกับโรงพยาบาลมะเร็งอุบลราชธานี กรมการแพทย์ จัดโครงการฝึกอบรมระยะสั้นการพยาบาลผู้ป่วยมะเร็งที่ได้รับยาเคมีบำบัดขึ้น เพื่อเป็นการพัฒนาศักยภาพบุคลากรทางการแพทย์ในเขตสุขภาพที่ 10 ให้มีความรู้ มีทักษะในการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งที่ได้รับเคมีบำบัด ตลอดจนเพื่อให้พยาบาลมีคุณสมบัติครบตามข้อบังคับของสภาการพยาบาล ว่าด้วยข้อจำกัดและก็เงื่อนไขการประกอบอาชีพการพยาบาลและก็การผดุงครรภ์ พ.ศ. 2550 เรื่องห้ามมิให้ยาหรือว่าสารละลายทางหลอดเลือดดำ เว้นแต่ผู้ประกอบวิชาชีพการพยาบาลและการผดุงครรภ์ชั้น 1 ต้องผ่านการอบรมนะครับการให้ยาเคมีบำบัดตามสภาการพยาบาลกำหนด และได้ใบรับรองจากสภาการพยาบาล โดยใช้เวลาในการดำเนินการอบรมเป็นเวลา 1 เดือน ทั้งนี้ครับทางกระทรวงสาธารณสุขมีนโยบายในการพัฒนาระบบบริการสุขภาพด้านการดูแลผู้ป่วยโรคมะเร็งหรือว่า Service Plan โดยด้านโรคมะเร็งและก็ Cancer Anywhere นโยบายมะเร็งรักษาที่ไหนก็ได้ที่มีความพร้อม เพื่อให้ผู้ป่วยมะเร็งครับสามารถเข้าสู่กระบวนการรักษาได้อย่างสะดวกรวดเร็ว ลดระยะเวลาการรอคอยและก็ควบคุมทุกขั้นตอนของการรักษาครับ